สวัสดีครับทุกท่านครับเข้าสู่ episode ที่ 15 แล้วนะครับสำหรับหุ้นกลุ่มที่มี hot money เข้ามาสะสมในปริมาณมากนะครับแล้วเราสแกนเจอตอนต้นทางเนาะหุ้นตัวนี้นะครับที่จะมาทำการบ้านกันในวันนี้คือหุ้น ICHI นะครับหรืออิชิตันนั่นเองนะครับนะก็หุ้น ICHI ครับนะเราสแกนเจอกันมาตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับนะตอนนั้นเนี่ยเราบอกทุกคนว่า hot money เข้ามาสะสมในปริมาณมากก็ตรงนี้เนาะแล้วก็ราคาที่เราเจอณวันนั้นที่ 10 บาทกว่าๆนะครับนะหลังจากนั้นครับ ICHI ก็ค่อยจุดพลุขึ้นมาเรื่อยๆครับหลังจากที่เราสแกนเจอนะครับก็บวกไปสูงสุดนะครับถึง 19% ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้อิชิตันไม่ใช่ราคานี้นะครับอิชิตันเนี่ยตอนนี้นะครับราคาเนี่ย reset รอบใหม่แล้วนะครับพูดง่ายๆคือจบรอบแล้วนะครับราคาเนี่ยมา maximum สุดนะครับประมาณสักเกือบๆ 20% แล้วตอนนี้ reset รอบแล้วเดี๋ยวเรามาวางแผนหุ้นอิชิตันกันครับว่าตอนนี้นะครับราคาเนี่ยลงมาในราคาที่ valuation เนี่ยเหมาะสมหรือยังแล้วก็ เริ่มเห็น volume การกลับเข้ามาซื้อของอิชิตันหรือยังนะครับเดี๋ยวมาทำแผนไปพร้อมๆกันแล้วกันนะก่อนอื่นครับท่านใดนะครับอยากจะรู้ว่าผมได้พูดถึงอิชิตันเอาไว้ยังไงบ้างนะครับคุณสามารถเข้ามาดูได้ฟรีนะครับไปที่ www นะครับ workshop.live นะครับคนที่เปิดพอร์ตทุกคนนะเข้ามาดูได้ฟรีหมดเลยไปที่คอร์สที่ชื่อว่า Morning Live Type 0 นะครับเลื่อนหามาวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับตรงนี้เนาะ ก็จะมีพูดถึงอิชิตันเอาไว้นะครับต้องบอกว่า เนื้อหาตัวนี้จะมีอัปเดตทุกวันนะครับนะก็จะมี อะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้รู้นะครับงั้นไม่พลาดนะครับทุกๆเช้าเนี่ยมาอัปเดตกันตอนเช้าก่อนที่ตลาดจะเปิดนะก็จะมี TFEX นะครับทองคำแล้วก็หุ้นที่มี Hot Money เข้ามาสะสมนะครับเป็นคอร์สฟรีสำหรับทุกๆคนที่เปิดพอร์ตอยู่แล้วนะอ่ะโอเคครับกลับมาที่ฝั่งอิชิตันกันต่อนะครับอิชิตันนะครับต้องบอกก่อนว่าประกาศกำไรออกมาไตรมาส1ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับไตรมาส1ปี65นะครับอยู่ที่103ล้านนะครับนี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้อิชิตันนะครับเกิดการ reset รอบได้นะครับเพราะว่ากำไรครับ drop ลงตอนที่เราสแกนเจอเนี่ยมันยังไม่ได้เข้าไตรมาส1นะนึกออกไหมมันกำไรก็ยัง peak อยู่นะครับเพราะเราหุ้นที่เราสแกนเจอมาให้เนี่ยเราจะเช็คกำไรด้วยนะครับนะถ้ากำไรไม่ดีเนี่ยเราจะไม่เอามาบอกนะครับงั้นหุ้นทุกตัวที่เป็น hot money ทุกๆเช้านะครับคัดกรองกำไรให้หมดแล้วนะครับงั้นก็ณวันที่เราเจอเนี่ยโอเคกำไรมันดีจริงนะครับแต่กำไรมันทำ new high สูงขึ้นด้วยนะครับแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็จบรอบไปเพราะว่ากำไรไตรมาส1ออกมาประกาศอย่างน่าผิดหวังนะครับราคาเนี่ยขึ้นมาสูงสุดประมาณสักเนี่ย12.20 บาทที่บอกนั่นแหละนะครับก็คือ maximum สุดตอนนี้ reset รอบเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวมาวางแผนกันนะครับ P ตอนนี้ที่ 22 เท่าถามแพงไหมก็ไม่แพงนะครับเขาเล่นระดับ 20-40 เท่าได้สบายๆสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ตัวอิชิตันเองนะครับต้องบอกก่อนว่าของเดิมคราวที่แล้วเนี่ยแหมน่าเสียดายครับเกือบจะทะลุนะครับแนวต้านคู่สมมาตรไปได้แล้วนะครับตอนที่เราสแกนเจอเนี่ยวันที่ 28 กุมภาพันธ์เนี่ยน่าจะอยู่ ราวๆแถวๆบริเวณไหนนะ 28 กุมภาพันธ์ แถวบริเวณนี้นะแท่งนี้ที่เราสแกนเจอเนาะดังนั้นราคาก็ขึ้นนิดหน่อยแล้วก็สะบัดลงมาแต่ว่าไม่ทำ low ต่ำลงนะครับไม่ได้ปิดทำ lower low แล้วก็ค่อยจุดพลุขึ้นมาเรื่อยๆถึงทดสอบแนวต้านคู่สมมาตรแต่ไม่เบรกเสียดายครับถ้าเบรกนี่โอ้โหไปด้านบนได้อีกไกลเลยนะครับแล้วก็หลุดลงมาแล้วก็ reset รอบพร้อมกับตลาดบ้านเราเนี่ยพร้อมกับเซ็ตนี่แหละเซ็ตลงเขาก็ลงด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับในตัวการวางแผนกันหน่อยซิสำหรับหุ้นดิจิทัลเนี่ยผมขอเอา RSI เข้ามาหน่อยนะครับ RSI เนี่ยใน time frame day นะมัน oversold แล้วทุกคน มันแปลว่าอิชิตันตอนนี้นะครับเขา reset รอบแล้วนะครับ อันนี้คือนับ 1 2 3 4 5 มาแล้ว ตอนนี้เข้าสู่ part ABC นะครับ ABC ก็หลักๆก็ต้องดูในเรื่องของ fundamental นะครับนะก็ดูเรื่องของ PE ว่าแพงไหมนะครับ จบรอบตรงไหนอะไรยังไง แนวรับที่หลักๆก็ประมาณสัก7บาท90ถึง7บาท50 ตรงนี้นะครับ คือคู่สมมาตรแนวรับหลักๆ ไม่ได้หมายความว่าจะลงมานะ แค่บอกว่าโซนแข็งๆของรอบอยู่ตรงแถวๆบริเวณนี้นะครับ หรือใครจะใช้ Fibo Retracement ก็ได้นะครับ ในการ หานะครับจุดต้นรอบจุดจบรอบ แล้วก็ดูว่าการพักตัวลงมารอบนี้นะครับพักลงมาสักกี่เปอร์เซ็นต์ละนะครับ ก็เอา retracement เข้ามาช่วยได้นะครับ โอ้อิชิตันต้องบอกว่าก่อนหน้ามันขึ้นมา การ reset รอบนี้ครับทำ low ต่ำลงคราวที่แล้วไม่โอเคเลย <laughs> คือลงมาลึกเกินไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่เราสแกนเจอวันที่ 28นะ28 ตรงไหนวะ ตรงนี้เนาะ28 กุมภาที่เราสแกนเจอเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันโหแทบจะเป็น bottom มากๆเลยนะของการที่จะขึ้นรอบนี้ นี่คือ low ของมันนะเราสแกนเจอแถวบริเวณนี้นึกออกไหมมันก็นับ1 2 3 4 5 ตรงนี้นะครับแต่การ reset รอบมันทำ low ต่ำลง ในเชิงเทคนิคถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะครับนะไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เข้ามานะครับงั้นก็ 7.9 7.5 ตรงนี้นะนี่ไปดูนักวิเคราะห์หน่อยดีกว่าครับว่านักวิเคราะห์เขามองหุ้นตัวนี้ไงบ้างแล้วก็ในเรื่องของตอนที่ราคาวิ่งขึ้นตัวนี้ลักษณะของ flow เนี่ยมีการไหลออกยังไงไหมทำให้เรารู้ล่วงหน้าได้ไหมว่าตลาดจะพักฐานเลยไงเนี่ยเราไปลองไปดูในฝั่ง MT5 กันหน่อยแล้วกันนะ MT5 ครับต้องบอกก่อนนักวิเคราะห์เนี่ยแนะนำซื้อหุ้นอิชิตันนะครับไปทั้งหมด6โบรกนะครับเป้าหมายเฉลี่ย13บาท78ตังค์นะครับซึ่งโอ้ราคายังไปได้อีกไกลเลยนะครับนะนี่บทวิเคราะห์ในรอบ2เดือนล่าสุดนะครับแต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่าตลาดพอดีมันพังแล้วก็กำไรไตรมาสหนึ่งมันแย่ลงมาด้วยนะครับก็เลยทำให้ไปได้ไม่ถึงฝันที่13บาท XX ไหลลงมาจบรอบพักฐานละคราวนี้ทุกคนครับให้ลองสังเกตดูให้ดีนะถ้าผมลากเส้น before กับ after ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตไปดูต้นรอบเมื่อสักครู่นี้ก่อน เรารู้อยู่แล้วว่าต้นรอบของอิชิตันเนี่ยอยู่ตรงไหนใช่ไหมอ่ะคุณเอ้ยโทษทีครับต้น bottom รอบก่อนอ่ะนะครับตรงนี้ใช่ไหมอ่ะคุณเอาเมาส์ลากไปตรงนี้นี่คือ low สุดที่มันเกิดขึ้นมา ก่อนที่มันจะขึ้นมาจุดสูงสุดได้นะครับคุณอาจจะหาตำแหน่งของ flow in flow out คุณเห็นอะไรแปลกๆในรูปนี้ที่ผมพยายามจะนำเสนอคุณไหมอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึงนะครับผมขออนุญาต เอา flow on chart ออกแล้วก็ใส่ flow on chart ใหม่นะครับ ตรงนี้เนาะ ทำไมไม่ขึ้นตัวเลข สักครู่นะครับ ทำไมไม่ขึ้นก็อาจจะขยับนิดนึง มาไหม ไม่เป็นไรไม่มาเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหน้าจอเลยแล้วกัน Flow on chart นี่มาแล้ว นะครับ เวลาที่มันไม่ได้ดั่งใจเราก็ เปลี่ยน ชาร์ตบ้างนะครับ นี่นะอิชิตันเนาะ ตรงนี้เนาะ โอเค flow on chart มาแล้ว เรา zoom in หน่อยนะครับ zoom in หน่อย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือ flow histogram นะครับ สิ่งที่ผมพยายามจะบอกทุกคนเลยเห็นไหมครับว่า หุ้นอิชิตันนะตั้งแต่ตอนที่ราคา sideway up ไปเรื่อยตรงนี้นะคุณเห็นอะไรไหมครับว่า เงินมันไหลออกนะ เงินมันไหลออกนะครับ คุณอาจจะเอานี้เอาถอยไปหน่อยก็ได้นะครับถอยไปตรงนี้ก็ได้วัน maximum สูงสุด แป๊บนึงนะมันจะหายไหมเนี่ยรู้สึกวันนี้โปรแกรมมันคำนวณช้าๆยังไงพี่กล เห็นนะครับว่า มันยังโอเคมาแล้วนะ คุณเห็นไหมครับว่าตั้งแต่ตอนที่ราคาเนี่ยนี่คือ bottom สุดของรอบอิชิตันนะตอนที่จะ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเราสแกนเจอวันที่8 8 28ถ้าเรียก28 กุมภาอยู่แถวๆนี้จำได้ไหมเราสแกนเจอเนาะ คุณเชื่อไหมว่าหลังจากวันที่เราสแกนเจอมาเนี่ย แล้วราคาขยับ วิ่งขึ้นไปเรื่อยเนี่ย sideway up ไปเรื่อยเนี่ยคุณเชื่อไหมว่า เงินเนี่ยออกตลอดเลย ขึ้นมาเนี่ยคนขายตลอดอิชิตันเนี่ยไม่มีแรงซื้อเลยนะ หรือขึ้นมาโดนขายตลอดเจ้ามือเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างครับคือขึ้นมาเท่าไหร่โดนรินขายหุ้นอย่างเงี้ย จะไปถึงฝั่งฝันเนี่ยยากมากครับนะครับถ้าคุณเห็นว่าราคาวิ่งขึ้นแล้วยังคงขายเรื่อยๆอย่างนี้นะครับคุณถ้าเห็นสัญญาณ sell signal เมื่อไหร่คุณต้องรีบเผ่นเลยนะ sell signal จะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่คุณคุณอาจจะใช้ ATR คุณอาจจะใช้ super trend คุณอาจจะใช้อะไรก็ได้นะครับถ้าคุณเห็นว่าราคาวิ่งขึ้นนะครับแล้วเงินไหลออกเรื่อยๆนะครับเมื่อไหร่ก็ตามเกิด sell setup เนี่ย buy ได้เลยนะครับแปลว่าเจ้ามือเนี่ยเขาพร้อมอยู่แล้วที่จะหนีนะครับนั้นก็ตัวนี้ก็สังเกตดูดีว่าหลังจากที่ราคาวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเงินออกทุกวันอ่ะคราวนี้เราลองเปลี่ยน cycle การนับใหม่นะครับ เรามาเปลี่ยน cycle ตอนช่วงนี้ช่วงที่ลงมาตอนนี้นะครับ กลับมาดู cycle บนภาพขาลง เราจะเอาภาพ before กับ after นะครับมา match ตอนช่วงขาลงรอบนี้ที่ตลาดเริ่มทำตัวเป็นขาลงนะในขาลงรอบนี้สังเกตด้วยดีนะครับว่าเงินยังคงไหลออกมากกว่าไหลเข้าอยู่แต่น่าสนใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ย1 week สุดท้ายตรงนี้นะครับเงินเริ่ม in มากกว่าเริ่มเอาแล้วนะอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ย in ไป36ก่อนหน้าก็ in ไป27วันนี้เอาแค่1ล้านกว่านะครับสังเกตดูว่า in เริ่มพยายามนะครับแต่แท่งที่ in แท่งที่เอาหนักคือแท่งนี้ครับ116ล้าน งั้นถ้า การราคานะครับสูงว่าแท่งนี้ได้เมื่อไหร่แสดงว่าทะลุแนวต้านแข็งๆได้แล้วนะครับซึ่งแนวต้านนี้ก็จะอยู่บริเวณ VWAP ด้วยนะครับนั้นตัวอิชิตันเองจะมีแนวต้านแข็งๆนะครับอยู่ตรงที่ 10บาท20 กับ9บาท70โอ้ก็ค่อนข้าง range ค่อนข้างกว้างนะแต่เนี้ยคือโซนแนวต้านแข็งๆของหุ้นอิชิตันเลยนะครับถ้าทะลุได้เนี่ยมีโอกาสจะขึ้นนะครับ cycle รอบใหม่ได้นะครับงั้นก็การ rebound ใดๆก็มานี้แหละครับ9บาท20 กับ 10 บาทเท่านี้ครับ9บาท70ใช่ไหม9บาท70 กับ 10บาท20 คือแนวต้านแข็งๆของหุ้นอิชิตันณตอนนี้นะครับตอนนี้ก็สังเกตเริ่มเห็น flow in เริ่มพยายามดันขึ้นมาบ้างแล้วนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะอ่ะก็ เอาใจช่วยแล้วกันนะสำหรับหุ้นอิชิตันนะครับก็ต้องบอกกันว่าหุ้นตัวนี้นะครับเรา boost มันตั้งนานแล้ว แล้วก็ราคาวิ่งไปประมาณสักเกือบๆ20%แล้วก็ถูก reset รอบเป็นที่เรียบร้อย ระหว่างที่ราคาวิ่งขึ้นนะครับเราเห็นว่า flow เนี่ยเอาออกมาตลอดหุ้นอย่างนี้ก็เป็น case study ที่ดีอย่างหนึ่งว่า ถ้าถึง sell signal เมื่อไหร่เตรียมเผ่นได้เลยนะครับยิ่งวิ่งขึ้นเงินไหลออกเจอ sell signal หนีได้เลยนะครับนะอันนี้ก็เป็น case study นะ เดี๋ยวถ้าอิชิตันรอบใหม่ hot money เข้ามาสะสมรอบใหม่นะครับแล้วสแกนเจอเดี๋ยวก็เข้ามาดูทุกๆเช้าได้เลยสำหรับหุ้นตัวนี้ครับพบกันใหม่ในเทปหน้านะครับส่วนใครอยากได้ตัว หุ้น hot money ทุกวันทำยังไงอ่ะดูตรงนี้ต่อได้เลยนะครับ สำหรับ Hot Money คืออะไรนั้นนะครับก็ต้องตอบว่า Hot Money เนี่ยก็คือ indicator ย่อยตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ใน Type 0 นะครับหลักการของ indicator ตัวนี้นะครับก็จะทำงานคล้ายๆกับ indicator สาย volume ทั่วๆไปนะแต่มีความ specific หรือมีความเฉพาะทางมากกว่านิดหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเกิดมี Hot Money เข้ามาสะสมนะครับราคาของสินทรัพย์นั้นๆ หรือว่าราคาของหุ้นนะครับมักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นในทันที หรือใช้เวลารอไม่นานราคาก็จะขึ้นแล้วเพราะคุณอย่าลืมว่าพฤติกรรมของ Hot Money เนี่ยก็คือนักลงทุนในกลุ่มสายเก็งกำไรเนาะงั้นพกเงินร้อนพวกนี้นะครับจะแช่ไม่นานนะครับคือเล่นแล้วนะครับราคาต้องพร้อมขึ้นพร้อมวิ่งนะครับถ้าไม่วิ่งก็พร้อมเลิกเหมือนกันนะครับงั้นก็เขาพร้อมที่จะ take profit หรือก็พร้อมที่จะ stop loss ได้อย่างทันทีนะครับอันนี้ก็คือพฤติกรรมของพวกกลุ่ม hot money เนาะคราวนี้เนี่ยครับทุกๆเช้านะครับนะอาจารย์ก็จะมีการ สแกนหากลุ่ม Hot Money มาให้ทุกๆวันนะครับว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างนะครับที่มี Hot Money เข้ามาสะสมก็จะมีให้ทุกๆวันเลยนะครับทุกคนเมื่อได้หุ้นกลุ่มนี้มาทำอะไรครับก็ต้องมาสร้าง watch list อย่าเพิ่งซื้อนะสร้าง watch list ก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าบอกอะไรบ้างนะครับแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทุกคนต้องหาอะไรด้วยตัวเองครับ หาจุดเข้าครับ หา entry point หา take profit ด้วยตัวเองครับ หา stop loss ด้วยตัวของเราเองนะครับ หลักการหาจุดเข้าจุดออกจุดเลิกเนี่ย ก็ใช้อะไร ก็ใช้ตัว Tdicator นะครับ ซึ่งมีแถมให้อยู่แล้วทุกคนฟรีเนาะ สามารถดาวน์โหลดไปติดตั้งได้เลยทุกคนเนาะ หรือใช้ตัว template หุ้น 400 ตัวก็ได้นะครับ ที่อาจารย์อัปเดตให้ทุกๆเดือน เอาตัวนี้มาใช้ในการประเมิน risk reward ได้นะครับ แล้วทุกคนเนี่ยก็ต้องหา risk reward ตัวเราเองเนาะ แล้วก็สำคัญมากๆครับ เราต้องรับผิดชอบความเสี่ยงกับตัวเราเองทั้งหมดนะครับนะแต่ว่า Hot Money ที่ สแกนหามาเนี่ยอาจารย์จะสแกน Fundamental ให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามี Hot Money เข้ามาสะสมหรือเข้ามาเก็งกำไร แต่ว่าหุ้นตัวนั้นนะครับผลประกอบการไม่ดี หรือผลการดำเนินงานไม่ดีก็จะไม่เอามานะครับไม่เอามาให้นะแต่ว่าต้องมีผลการดำเนินงานที่ดีระดับหนึ่งงั้น Fundamental เนี่ยจะถูกกรองมาให้แล้วนะครับทุกคนก็แค่เอามาสร้าง watch list แล้วก็ หาที่เหลือด้วยตัวเราเองทั้งหมดนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องทำทุกวันเนาะอ่ะคราวนี้ ใครนะครับสนใจอยากจะได้หุ้นในกลุ่ม Hot Money ทุกๆเช้านะครับที่มีการสแกนมาให้ทำอย่างไรครับอันดับแรกก่อนแยกเป็น2กลุ่มเนาะสำหรับคนที่ไม่เคยเปิดพอร์ตมาเลยครับนะทำยังไงครับคุณก็ต้องเปิดพอร์ตก่อนครับสมัครเปิดพอร์ตที่ www.openaccount.trade นะครับหรือสแกน QR code ตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับส่วนคนที่มีพอร์ตอยู่แล้วนะครับคุณสามารถที่จะเข้าไปสมัครเลยนะครับในสมัครแพ็กเกจ1นะครับชื่อว่าแพ็กเกจ Morning Live นะครับเวลาสมัครก็ใช้ BDC ในการสมัครนะครับ BDC เนี่ยก็จะเป็นค่าคอมของเรานี่แหละเวลาเราเทรดเสร็จแล้วนะครับก็จะถูกแปลงกลับมาเป็น BDC แล้วเอา BDC มาใช้ซื้อ service ต่างๆนะครับเพิ่มเติมที่เป็น Exclusive มากขึ้นนะครับงั้นอย่าลืมนะครับทุกๆ service ของเราไม่มีการใช้เงินนะครับในการไม่มีการใช้เงินใดๆทั้งสิ้นนะครับงั้นไม่ต้องเอาเงินมาจ่ายนะครับนะทุกอย่างฟรีหมดนะครับนะคนที่เปิดพอร์ตเสร็จแล้วนะครับก็สามารถไปที่ bit.ly นะครับ /morninglive type 0 ตรงนี้นะครับหรือสแกน QR code เพื่อสมัครแพ็กเกจ1ตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยใดๆนะครับติดตรงนั้นติดตรงนี้ทำไม่ได้นะครับหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับทุกข้อสงสัยสามารถติดต่อนะครับเจ้าที่ staff ของอาจารย์จิมสแกน QR code ตรงนี้หรือพิมพ์คำว่า bit.ly/staffjj ได้เหมือนกันนะครับเป็น Line Official นะครับแอดเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ